กุมภาพันธ์เดือนแห่งโรครู้ทัน ห้า โรคฮิตป้องกันก่อนเกิดโรคสวัสดีครับ เดือนนี้นะครับก็เป็นเดือนที่อากาศนะครับจะค่อนข้างหนาวหนาวร้อนๆนะครับผสมกันนะครับทำให้เกิดโรคขึ้นมาในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้จะมี ห้า โรคฮิตนะครับที่หลายคนมองข้ามไปครับมีโรคอะไรบ้างครับมาฟังกันครับโรคแรกครับก็คือโรคไข้หวัดใหญ่ครับโรคไข้หวัดใหญ่นะครับมีไข้สูงไอเจ็บคอปวดเมื่อยตามตัวนะครับเวลามีไข้เราก็กินยาลดไข้พอกินยาลดไข้ปุ๊บไข้จะลดครับตัวร้อนจะลดแต่ว่าสักพักหนึ่งก็ดีขึ้นมาอีกเมื่อยาหมดฤทธิ์และกินไปแล้วสามวันห้าวันอาการไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับสุ่มเสี่ยงเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วนะครับ โรคที่สองครับโรคปอดอักเสบครับมีอาการไข้ไอเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออกครับไอเนี่ยไม่ใช่ไอธรรมดานะครับไอมากไอไม้ไอทั้งวี่ทั้งวันนะครับแม้กระทั่งว่ากินยาลดไอแล้วก็ยังอาการไม่ดีขึ้นครับอย่างเงี้ยครับเสี่ยงเป็นปอดอักเสบแล้วครับควรพบแพทย์ครับโรคที่สามครับอุจจาระร่วงครับปวดท้องถ่ายบ่อยมีไข้ครับอันนี้คือถ่ายเนี่ยปกติสามครั้งก็ถือว่าเยอะแล้วแต่นี่ไม่ใช่ครับรัวๆครับห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งทั้งวี่ทั้งวันครับอย่างเงี้ยครับเหนื่อยอ่อนเพลียแน่นอนครับสิ่งที่ควรทำอย่างแรกคือหาเกลือแร่ โอ เอส ทานนะครับเกลือแร่สำหรับคนท้องเสียครับดื่มทานป้องกันนะครับแต่ถ้าหากว่าทานไปแล้วแล้วก็ถ่ายออกไปแล้วอาการไม่ดีขึ้นมีไข้สูงขึ้นอย่างเงี้ยรีบพบแพทย์ครับเพราะอันตรายครับโรคที่สี่นะครับโรคมือเท้าปากครับ อาการนะครับของมือเท้าปากมีไข้มีตุ่มพองเกิดขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้านะครับโรคนี้นะครับหลายคนคิดว่าเป็นที่เด็กอย่างเดียวไม่ใช่เลยครับผู้ใหญ่ก็เป็นได้ครับที่สำคัญนะครับถ้าหากเป็นแล้วอย่าพยายามเข้าใกล้กันนะครับเพราะติดกันได้ครับโรคที่ห้าครับไข้เลือดออกนั่นเองครับไข้เลือดออกเนี่ยถ้าหากใครตอนนี้นะครับอยู่ใกล้แหล่งที่เป็นยุงลายนะครับที่มีน้ำขังน้ำนิ่งน้ำตายนะครับลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องคอยตบยุงทั้งวี่ทั้งวันอย่างเงี้ยเสี่ยงไข้เลือดออกครับอาการไข้เลือดออกสังเกตง่ายๆครับมีไข้สูงครับมีปวดเมื่อยตามตัวนะครับมีอาการหน้าแดงมีจุดแดงตามตัวถ้าหากเป็นอย่างนี้นะครับแนะนำไปโรงพยาบาลโดยเร่งด่วนเลยครับเพราะคุณกำลังเสี่ยงเป็นโรคไข้เลือดออกอยู่นั่นเองครับ